แฟนๆกรี๊ดเกรทวรินทรคอมเมนต์หยอดกลางไอจีนางเอกสุดฮอต สวยสมมงมากจริงๆสำหรับอแมนด้าออฟดัมนักแสดงนางแบบลูกครึ่งไทยแคนาดา ผู้ได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2063 และเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดนางงามจักรวาล 2020 ซึ่งตอนนี้เธอได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแล้ว หลังจากที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับทางช่อง 3 เล่นละครเรื่องมาตาลดา ได้สวมบทบาทเป็นสาวสวย strong ชื่ออรุณรัศมี หรือแพง เรียกได้ว่าเป็นนางเอกคู่รองที่ตอนนี้ฮอตมาก มีแต่คนพูดถึงเพียบ ล่าสุดอแมนดาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับพระเอกชื่อดังอย่างเกรทวรินทรที่ได้มาเล่นรับเชิญในละครมาตาลดา พร้อมระบุแคปชั่นว่า คุณฟารัสขาอย่าใจร้ายกับแพงนะคะ ซึ่งก็ทำให้หนุ่มเกรทโผล่เข้ามาคอมเมนต์หยอดว่า แต่พี่เกรทเขาใจดีท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวเคมีเคใจ ลุ้นละครคู่กัน ลุ้นพระนางคู่ใหม่